สวัสดีสวีดัส
สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับ Foundation ตอนที่ 4 ครับผม
เอ้ย
ไว้ครับ
ดีค่ะ
ครั้งที่แล้วเราแบบวุ่นวายกับการจัดนู่นจัดนี่มากแต่ก็เริ่มดีขึ้นค่อยๆเริ่มหาเงินเข้าเมืองมากขึ้นใช่ปะ
ใช่
ครั้งนี้เมืองเราต้องรวยครับ เอาละ
อุ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
<laughs>
เริ่มมาด้วยคนน่าจะเป็นคนทำขนมปัง
ทำไมหยุดนิ่งกันหมดเลยอ่ะ
สต็อปไง เอาละฮะเดี๋ยวมารื้อความจำกันนิดหนึ่งนะครับผมตอนนี้ทรัพยากรของเราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ
อื้อหือ
ไม่ว่าจะเป็นหินไม้ข้าวสาลีปลา เบอร์รี่นะครับเงินก็มี170แล้ว แต่ก็ยังใช้หนี้ไม่ได้ฮะแต่ปัญหาของเราคือ tool ครับนั่นคืออุปกรณ์ที่เราไม่มีไว้ตอนนี้
เราสามารถสั่งซื้อได้นี่ ถูกกว่าเป็นติดหนี้ด้วย
ก็สั่งซื้อได้แต่ว่าเราต้องเปิดสต็อกตรงนี้ไว้อันนี้ต้องรอหน่อย คืออาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าเขาจะมาเติมให้เราจะรับจนกว่าจะมีจำนวน10แต่นี่ผมขอเอาจำนวนสัก20ไปแล้วกันตอนนี้เราต้องซื้อนะครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมอ่ะจะไปสร้างอันนี้ครับนี่ tooling อ่ะสามารถที่จะไปขุดหาโคใช่ปะ
อืม
แล้วก็มีแคมป์คนงานมีแคมป์เผาแร่แล้วเราเอาพวกแร่เนี่ยมาทำเป็นอุปกรณ์งานได้ ซึ่งตอนนี้เรียนมาก็เท่านั้นเพราะเราไม่มี
อ๋อ เงิน
แร่เงินนะมีแต่เราไม่มีทูตรงนี้นะครับในการสร้าง
อ๋อ
ผมก็ลืมไปเลยอ่ะ
ก็ซื้อได้นี่
ซื้อได้แต่ต้องรอไงฮะ
โอเค
โอเคขนาดนี้คงต้องรอเวลาครับว่าจะทำยังไงดีงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปลุยกันที่เรื่องอาหารแปรรูปกันไหม
ใช่ ดูซิได้ขนมปังหรือยัง
เราปลูกข้าวแล้ว คนงานก็อุ๊ยปั้นแป้งปั้นแป้ง
นี่ไง
โอ้ยฉันที่ชอบงานนี้มากเลยนะมือนี่ฉันนุ่มเหมือนตูดเด็กเลยอะ
นวด นวดนวด นวดนวดนวด นวด ถ้าเค็มๆนะ ไม่ใช่ยีสต์ มือฉันเอง
เอาเหรอจะก็ว่าป้าแต่ใบเค็มๆเกลือก็ไม่มีนะ
ว่าแต่นายตัดผมร้านไหนนี่
ร้านข้างๆอ่ะ
โอ้ยจะได้ไม่ไป
โอ้ โอ้ยได้แล้ว ขนมปังชิ้นแรกของเมืองเราฮะเติมสต็อกครับผม ไหนดูซิ หนึ่งอ่ะ ไอ้ไหนอะ เดี๋ยว อ๋อนี่โอ้โห
หู60อันเลยเหรอ
ไม่ใช่ชิ้นแรกแล้ว เรามี60ชิ้นแล้วครับทุกคน
ลองไปลงตลาดขายดู
ใช่แล้วฮะเราคงต้องลงตลาดแล้วเพราะว่าตอนนี้ผู้คนต้องการมากๆ แต่ปัญหาคือ
คือ
ลงตลาดบ่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ในการสร้างเมือง <laughs> งั้นเราเปลี่ยนจากปลาเป็นขนมปังไหม
แต่ปลาก็เต็มเลย
เนาะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เราต้องนำภารกิจทำให้ชาวเมืองเราเนี่ยมีอาหารแปรรูปที่สดชื่นกินก่อนครับทุกวันนี้กินกับอาหารธรรมดาเบอร์รี่ปลากินจนเบื่อแล้วนะฮะคนใหม่ก็เข้ามาเพิ่มเติมอีกแล้วรับดีไหมเจ๊
รับเลยช่วงนี้
โอ้โหผลิตกันไวมากครับ ตอนนี้ชาวบ้านความสุขใจเป็น82ครับ
อุ้ยเก็บภาษี
เฮ้ยใจเย็นตอนนี้ของเราเยอะแล้วนะอ๋อเขาต้องการบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานเหรอฮะคนนี้เดี๋ยวไปดูหน้าตาสิเป็นยังไง ต้องการอะไรเยอะแยะ ไม่มีบ้านเหรอฮะ แสดงว่าสถานที่สร้างบ้านเต็มแล้วแน่ๆเลย โอ้ยทำไงดีอะอุปกรณ์ก็ไม่มีรับคนมาเพิ่มอีก ทำไงดีเธอ เจ๊ครับเรามีคนว่างงานถึง2คนเลยฮะ
เขาว่าเราเก็บภาษีเสร็จแล้วก็ปลดล็อกไอ้เครื่องมือนั้น
คือเงินเรามีแล้วแต่เราแค่สร้างไม่ได้
ปลดล็อกก่อน
เก็ตไหม ปลดล็อกก่อนเนาะ
อืม พอเครื่องมือมาปุ๊บเราก็จัดการสร้างไอ้พวกนี้เลย
โอเค มา
อย่างแรกเลยนะ
งั้นเราเริ่มสร้างก่อนเลยดีกว่าเอาไว้ตรงไหนดีคือมันของมันพร้อมส่งอะแต่เราอะต้องรอคนเขามารับของอะครับ
ใช่
รอมารับของไม่พอนะ โอ้ย เมื่อไหร่นะ
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว middle ครับ เฮ้ยเดี๋ยว stop ก่อน stop แป๊บนึงนะฮะ ขอเช็คก่อนนะว่าเราขายอะไรไปแล้วบ้างเมือง middle เขารับอะไรบ้างฮะ เสื้อ อุปกรณ์ปลา
ปลา
เราขายเสื้อเราต้องเคลียร์สต็อกของอะ
อะไรมันเต็มบ้างอะระหว่างปลากับเสื้อ
เสื้อเรายังไม่ค่อยเรามี50ตัวเราขายปลาไหม
ขายปลาดีกว่ามันเขียวหมดแหละ
<laughs> มันเป็นกรรมพันธุ์ ปลาเป็นกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
โอเคเดี๋ยวนะขายปลาขายปลาขายทุกอย่างครับ เสื้อนี่ยังไม่ขายเนาะเพราะว่าเราจะเคลียร์ปลาครับไม้นี่ก็เดี๋ยวต้องขายฮะหินนี่ยังไม่ขายเก็บไว้ขายไม้ก่อนเคลียร์สต็อกไม้นี่ไม่ต้องปรับละขายทุกอย่างครับที่มากกว่าศูนย์ใช่ไหมฮะมาเร็วมาเร็วสวัสดีครับโอ้ยโอ้ โอ้ยเฮ้ยวันนี้เพื่อนมาเพื่อนเมืองข้างๆเฮ้ยมาทั้งมิดเดิลมาทั้งนอตเบอร์รี่เลยฮะ โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับฮะพี่ชายสุดหล่อ วันนี้วันนี้ว่าจะมารับของเยอะๆเลยอ่ะมีเยอะป่ะก็เยอะครับ โอ้ยมาแล้วเดี๋ยวดูซิ
ช่วยเอาของจากสต็อกไปทีค่ะ
ตึงตึง
อุ้ยได้เราได้เครื่องมือแล้ว
อ๋อเขาลืมไปว่าเราอ่ะรับเครื่องมือด้วย
ใช่ไง
เขาก็เลยเอาเครื่องมือมาเสิร์ฟให้เรา เท่าไหร่แล้วอะ18ครับ
เงินหายหมดเลย
ฮะ ฮะ เดี๋ยวทำไมอ่ะอ๋อ
อะไรส
เครื่องมืออันละ6อันละ6เธอ
ิ อ๋อเหรอ
18อัน 60 48 100 108โอ้ไม่เป็นไร
เมื่อกี้เรา ปลดล็อกอีก ไม่เป็นไรเก็บภาษี
เอ้ย เดี๋ยว
ตอนนี้เราขาดเครื่องมือเครื่องใช้
ใช่แล้วครับปุกาปุกาตอนนี้เราขาดอุปกรณ์และก็เงินในการทำบ้านมากๆเลยครับขออนุญาตเก็บภาษีประชาชนทุกท่านนะครับ น่าจะดีใจกันแหละเก็บภาษีเขาน่ะ
ใช่เหรอ
165โกโอเค มาอย่างน้อยได้ทำบ้านเพิ่มครับเอาละเจ๊เรามีตังค์แล้วเจ๊เราจะสร้างเครื่องมืออุปกรณ์ทำหิน แล้วก็ปูหญ้าเพิ่มตรงนี้ปึ๊บ แล้วทำการลบเขตนี้ออก โอเคไหม
โอเค
มีพื้นที่เพิ่มแล้ว
แกะงง เอ๊ะย่าไปไหนวะ
<laughs> ย่าถ้าเอาไปไว้ข้างบนละฉันย้ายไปเมื่อกี้ แกไปกินข้างบนแล้วนะ ไปไหนดีจ๊ะ วางไว้ไหนดีจ๊ะ
วางเลยจ้ะ
หน้าโบสถ์เลยเนาะเดี๋ยวค่อยจัดใจ
ใช่
<laughs> วางไว้ก่อนตอนนี้ ต้องทำจริงๆฮะไป1โรงครับ ต่อไปเป็นโรงที่2ครับ charcoal hut ครับผมโอ้โหวันนี้ใหญ่มากมีคนดูเขาบอกว่าแบบเนี้ยสีส้มแบบเนี้ยคือห้ามวางติดกัน
อ๋อ
ให้เราวางแยกๆกัน โอเคยังไม่หมด ยังมีเครื่องที่ต้องเอาไปทำเป็นก้อนอีก
โอ้โห
<laughs> ไม่มีที่ว่างแล้ว เอางี้เอางี้เอางี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก ต่อมาเราก็จะมาสร้างโรง iron smelt ครับเครื่องเผาฮะ ปึ๊บ ต่อไปอีกโรงนึงก็คือ blacksmith ฮะ ก็ไว้ข้างๆกันเลย โอเคพอก่อนครับตอนนี้เหลือ19โกแล้ว เพราะอุปกรณ์เนี่ยพอแน่ๆครับไม้พออยู่แล้วครับเหลือแค่คนสร้างฮะเอาละเดี๋ยวเราเร่งเวลากันอุ๊ย มีอะไรเกิดขึ้นครับ การทำงานหนักเนี่ยจะทำให้ผู้คนเชื่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะโปรโมทให้เขาเนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของหมู่บ้านได้คุณต้องทำให้ชาวบ้านเนี่ยมีสถานะที่สูงขึ้น โอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะให้ใครมาทำงานแล้วก็ช่วยจัดการได้บ้างฮะ
โหมีค่าจ้างด้วย
ดูจากผู้คนที่ทำงานมานานแล้วอย่างเช่นคนนี้ครับอัฟราครับ ขั้นสร้างเนี่ยขั้นเลเวล5แล้วแสดงว่าคนนี้อยู่ตั้งแต่แรกเลยเฮ้ย เหมาะแม่หน้าตางี้
คนนี้ดูทรง น่าจะได้อยู่นะ
เหมือนมีคนกำลังจ้องมองอยากให้เราเป็นหัวหน้าหมู่บ้านไงก็ไม่รู้ฮะ
ดูมีความเคร่งขรึม มาดแมน
ครับ
เรียบร้อย
ครับ
ดู smart heart
แปลกๆนะครับ และอีกคนนึงล่ะฮะ อูฟรอยครับอูฟรอย พี่น้องกันไหมเนี่ย
หน้าเหมือน <laughs>
<laughs> ดูแล้วหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยเธอคิดว่าให้ใครดีระหว่างอูฟรอยกับเบอร์ทราน
ให้คนที่มีความสุขแล้วกัน เมืองเราจะได้สนุก
คนที่มีความสุขก็เท่ากันเลย
เอาคนที่มาก่อนแล้วกัน พี่ใหญ่
มาพร้อมกันเลย ฮะ โอ้โหขนมปัง
อะไรอ่ะ หมด
กินกันเกลี้ยงเลยเหรอ
แสดงว่าชอบมาก
มากินเบอร์รี่มานานไงเดี๋ยว โอ้โหเกลี้ยงฮะ เกลี้ยงเดี๋ยวนะเริ่มจากข้าวครับเกลี้ยงผลิตไม่ทันแป้งก็ผลิตไม่ทันครับโอ้โหมันแปลงมันเล็กนิดเดียวเองอะโอเคมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้ เรามาเพิ่มคนงานไปที่โรง Iron Mining Camping ก่อนครับ แล้วเขาจะไปหาแร่มาจากไหนฮะเนี่ย ไม่มีทรัพยากรอ่ะ
โอ้
ทำไงอ่ะโอ้โหถามจริง
อยู่ เฮ้ย นั่นไง เนี่ยสีแดงๆอ่ะ
เอ๊ะ ใช่แต่มันไกลบ้านเราอะดิอุ๊ย
เฮ้ย ทางนี้มี
มี
ซื้อไหม
100เลยนะ
มี
มีอะไรเรามีอยู่3กล่อง <laughs> มีก่อนเลยโอ้ย นึกว่าปัญหาจะจบแล้วนะเนี่ย เครียด
นี่ก็ยังไม่ได้ใช้
ติดหนี้มานานแล้วเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเราต้องเริ่มรับเดี๋ยวเราต้องหยุดรับไอ้เจ้าทรูก่อนฮะสต็อกแม็กซิมัมแล้วฮะพอก่อนไม่มีตังค์จะรับแล้วเหลือ0โกอ่ะคิดดูเหอะพอชาวบ้านเริ่มเข้ามาอยู่อ่ะคนก่อสร้างเขาก็ต้องสร้างบ้านเพิ่มสร้างบ้านเพิ่มแล้วก็ต้องเสียเงินเพิ่มเสียเงินเพิ่มอยู่งั้นอ่ะ
ตอนนี้รอพ่อค้ามารับขายของ กับเก็บภาษี
หรือ <laughs> ประมาณ464นะ
เก็บ
เอาจริงเหรอ
ทำเป็นไม่อยากเก็บ เมาไปเร็วนะ
เธอแต่มัน ตอนนี้-65ถ้าไปปุ๊บเหลือ30เลยนะ
ใช่เหรอ
เครียดกันหน่อยเนาะ เครียดกันไปเถอะ
ช่วงนี้เครียดเหมือนเราปะเราก็เครียดเหมือนกันแหละ
เราก็เครียดทุกคนก็เครียดต่างคนต่างเครียด โอเคมา
ตอนนี้คนเริ่มหมดแล้ว เจ้าเมืองบริหารไม่ดี
ไปดูซิไปดูซิว่าเขาบ่นอะไรกันหรือเปล่า
ให้ตายสิเจ้าเมืองบริหารไม่ดี เก็บภาษีเก็บเอาเก็บเอา ฉันไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่พัฒนาหมู่บ้านเลย
นั่นเน่นั่นเน่นี่นะอะไรเก็บอยู่เบื่อหมดแล้วเนี่ยโอ้โหเก็บเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอเลยกินกันไม่พักเลยอะ
โอ้ย ตายสิ ภาษีอีกแล้วเหรอจะมีเงินเก็บไหมเนี่ย
โอเค ซื้อที่เรียบร้อยฮะ ซื้อไปยังเลยไปครับ อันนี้จำเป็นจริงๆครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้อง ตัดไม้ตรงนี้เพิ่มเพื่อเบิกทางให้คนงานเราไปครับ โอเค
ชาวบ้านทุกคนอดทนหน่อยนะคะ เมืองเราจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ แต่ไปขุดแร่ไกลไกล
<laughs> อดทนหน่อยนะ มันทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ เพิ่มคนงานมาเลย โอเคต่อไปก็เพิ่มคนงานเลยฮะอันนี้เอาไม้นะครับมาแปลงเป็นโค คิดว่าเขาน่าจะไม่ยากแล้วล่ะ เห็นเงินในกระเป๋าแล้วก็อุ่นใจ เดี๋ยวไปดูสิ <laughs> ความสุข
โอ้โห
4% อ่ะ อยากเห็นอ่ะ
หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
โอ้โห
อยู่ไปเหมือนทำงานให้เขาอะเงินก็ไม่มี เงินก็ต้องเสียอีก
อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่น เดี๋ยวไปดูคนนี้สิโอ้ยแซ็งวะเป็นคนสารแก่นี่มันก็ไม่ไหวนะทำเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะกวาดบ้านก่อนละกันเผื่อเงินไหลมาเทมา ถ้าจะแย่เมืองเรา
ฉันรู้ว่าทุกคนเครียดค่ะแต่เพื่อเมืองของเรา
เราต้อง
เก็บภาษี
<laughs> โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ขายขนมปังได้แล้ว
กด โอเค ไป เอาละทีนี้เรามาดูครับว่าเราขายอะไรได้บ้าง ขายได้ขนมปังอ่ะ
โอ้
เธอ warehouse มันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เว้ยเราสร้างได้เลย
โอ้
สร้างเลยงั้นอ่ะ ไว้นี่ก่อนละกันโล่งๆ แต่เงินไม่มี เฮ้ยมีแล้ว เพิ่งได้เมื่อกี้สร้างเลย
เอ้ยพ่อค้ารับของไปนี่ว่า
รับปลาไป25ตัวเองอ่ะทำไมเอาไปน้อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเตรียมขายขนมปังด้วย ชาวเมืองตอนนี้เราจะกินแค่เบอร์รี่กันก่อนนะครับ เราจะยังไม่กินขนมปังนะฮะเพราะขนมปังเราต้องส่งออกครับผมขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับ
แต่ว่าถ้าเราส่งออกแค่ แต่นม ส่งออกแค่เบอร์รี่อย่างเดียวก็โละสต็อกได้อยู่นะ
มันส่งออกไม่ได้อะดิไม่มีเมืองไหนรับเบอร์รี่เลยมีเมืองนี้แต่ยังไม่ได้ unlock อ่ะตอนนี้เรามีเบอร์รี่กับปลาเยอะครับแล้วก็หิน เราควรทำเกี่ยวกับปลาแล้วก็เบอร์รี่เพิ่มอ่ะเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อน โอ้โห เราจะไปแปรรูปเบอร์รี่ได้ยังไงอ่ะ
ทำเบียร์เหรอ
นี่ไงใช่ไหม มีเจอรี่ด้วย ไม่ไหวแล้วผมบริหารเมืองไม่ได้แล้วนี่อะไรเนี่ย
ใจเย็น
First True Force โอเค แต่เราไม่มีคนทำงาน คนมาเพิ่มไหมไม่มี ผมทำงานไม่ไหวแล้ว
ๆใจเย็นๆ
<laughs> ผมจะลาออก
อย่าเพิ่งลาออก
ไม่ไหวอ่ะ ทำเท่าไหร่ก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็เต็มไอ้นี่ก็เต็ม
อะไรเต็ม
เนี่ยใช่ป่ะเต็มหรือขาดอ๋อไม่มีทรัพยากร
ต้องรอข้าวเกิด ตอนนี้เราทำให้คนมีความสุขวิ่งเงินติดลบ
อุ้ยเงินติดลบครั้งแรกตายแล้วจะมีคนมาช่วยเราไหมนะ ใครก็ได้สักคนน่ะมาช่วยเราน้อย เอาเงินมาเสิร์ฟให้เราสัก1,000 เหรียญอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมไม่สามารถเก็บภาษีได้นะเพราะว่าค่า happy มันต่ำค่อนแบบมากๆเลยครับ เฮ้ยอย่าเรื่องมากได้ไหมใครเนี่ยมาดูหน้าสิ อยากได้บ้านแถวที่ทำงานเหรอ คิดเยอะละ
ทำไมเอียงอย่างนั้นนะ
มันถือของอ่ะ นายอยากได้บ้านก็เดี๋ยวก่อนแต่จะมาเอาแบบว่า ใกล้ที่ทำงานมันไม่ได้ อ๋อครับ โอเค ไหนดูสิ เขาว่าไงฮะคนนี้ Wood of Bishop อ๋อคนนี้อีกแล้วเขาต้องการไม้หรออุ้ยได้นะไม้เราเยอะมากเลยปะ
ใช่
เอาดิขายได้เพิ่มความสนิทสนมกับเมืองพระด้วย ขายจ้า การที่เราส่งออกเบอร์รี่ได้อะมันต้องปลดล็อกนะ
ไหนดูสิ
ต้องใช้เมืองพระ 15 อุ้ยมันก็แปลว่าถ้าเราขายของให้บิชอปเนี่ย
15 อีก5 อัน
เราก็จะปลดเส้นทางการค้าได้พอดีเลย
ใช่
หุย Shake your hand เอาว่า อีกนิดเดียวครับตอนนี้ได้ไม้87แล้วฮะเดี๋ยวพอครบปุ๊บเราขายให้บิชอปไปเลย
ตลกเธออะ เหมือนเมื่อกี้ยังมืดมนอยู่เลยสักพักเฮ้ย
จริง
หัวฟูแล้วเนี่ย
จริงๆอันนี้ เธอเดี๋ยวนะถ้าเราปลดล็อกไอ้ถ้าเราคืนเงินเมืองนี้เสร็จอะเราจะปลดล็อกเส้นทางการค้ากับเมืองทรอสเบอร์รี่ได้
แล้วเราก็จะขายปลาเพิ่มได้ขายเสื้อได้อีก
ขาย ใช่
ก้อนหินก็ได้ตั้ง 3
อุ้ย เราได้หาเงินไปคืนเขาดีกว่า แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาวะ
ติดลบตั้ง54เก็บภาษีไม่ได้นะ
เฮ้ย เขามาซื้อขนมปังเรา
ใครอ่ะ
เมืองอะไรเนี่ย
ลอดเบอรี่
หูมาเต็มเลยเมือง เดเวนพอร์ตครับเดเวนพอร์ตมาซื้อขนมปังไปแล้วขอบคุณนะครับ
ขนมปังอบสดๆใหม่ๆ
ขอบคุณนะครับขนมปังของเรานี่ผลิตอย่างดีครับพิถีพิถันทุกขั้นตอน
ทำด้วยมือด้วยเท้า
แล้วก็ เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวผมลืมปิดว่าผมจะไม่ซื้ออุปกรณ์แล้วอุปกรณ์ ลืมปิดนะ
ก็ว่าเงินมันไปไหน เอ้ยเราผลิตเองได้แล้วจะไปซื้อทำไม
ขายไปเท่าไหร่ก็หายไปหมดเลย ไม่รับตอนนี้ไม่รับคน
ขออนุญาตยิงค่ะ
ใกล้ละ ใกล้ครบ100ละ
คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่หมู่บ้านแห่งนี้
ใช่ห้องบ้านของเรานั้นมีแต่คนดีๆอยู่แล้วก็มีแต่คนที่มีคุณภาพนะ
ใช่
ไม่ว่าแต่เจ้าเมืองก็มีคุณภาพนะ
โปรไฟล์ของคุณไม่ ดูหน้าตาหน่อยสิ
ไหนดูสิ
โหเฮงดี คิ้วโก่ง ตาเข้มหน้าผากนูน จมูกดัง ปากนิดจมูกหน่อย
ก็เหมือนไอ้คนข้างหลังอ่ะที่ทำงานอยู่น่ะเหมือนกันเป๊ะเลย
ไม่ผ่านค่ะโหเฮงไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้เจ้าเมืองนี่นะโอเคไม้ครบไปเลยครับ confirm ฮะขายไม้มีเงิน150ขาด50ถึงจะปลดล็อกงานอันดับแรกเราไปปลดล็อกเส้นทางการค้าขายกันก่อนดีกว่า และเราก็ปลดล็อกกับ King Zone Abbey ได้แล้ว ยี่ และหลังจากนั้น เราไปทำการขายเบอร์รี่ครับมีเท่าไหร่ขายหมด sell ให้หมดจ้าทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากของกินนะครับขนมปังเนี่ยเราจะให้คนที่เมืองเรากินแล้วความสุขจะได้ล้นหลามเนาะ
ใช่ อะไรอะ
เราจะเมื่อไหร่เราจะได้คืนเงินเขาอะ จะมีข้อเสนอ
มาแล้วจะเป็นไพโบล่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
เดี๋ยวอ้าย
ต่อเนื่องครับขายครับขายครับขายทุกอย่างครับอยากได้อะไรซื้อไปเลยครับผม มาแล้วครับเมืองแรก ติ๊ดิง เฮ้ยเขาซื้ออะไรอ่ะ อ๋อเขาซื้อขนมปังเอ้า ไม่มีหรอ อ๋อ ลืมเพิ่งให้ชาวเมืองกินขนมปังไปนี่หว่า คนนี้มาซื้ออะไรอ่ะ ปลา อะไร
ชาวบ้านคน 76%
เดี๋ยว มันถึงจะ76แต่ว่าเฮ้ยมันก็จริงว่ะ เราจะได้ปลดล็อกเส้นทางการค้าใหม่ไง นะนะ นะนะ ได้เวลาเก็บภาษีอีกแล้ว เป่งเป่งเป
เราพยายามจะบริหารแบบไม่เก็บนะแต่ไม่ได้จริง
่ง ไม่ได้ไม่ได้โอ้รีบคืนเลยรีบคืนรีบคืน คืนเงินครับ ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เราคืนเงินเป็นที่เรียบร้อยปลดล็อกเป็น15ดังนั้นเราทำอะไรได้ครับเจ๊ เธอเราทำอะไรได้ครับเราทำอะไรได้ครับ
ปลดล็อกเส้นทางการค้าขาย
โอเค ปั๊ม ขายปลาด้วยรอบนี้ขายเสื้อด้วยแล้วกันเนาะ
รอบนี้เราไม่เก็บภาษีมั่งไหม
หลังจากนี้ก็น่าจะไม่เก็บแล้วล่ะ
สงสารประชาชนจัง เมืองก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
เราเริ่มแบบอยู่ตัวตอนนี้จริงๆคืออยู่ตัวจริงๆนะ ไม่ก็จะไม่เก็บแล้วล่ะคิดว่าอุ้ยเราลืมโปรโมทเลยเราหาคนไหม
เอาสักคนหนึ่งอะ
น่าจะต้องเป็นใครนะอูฟลอยป่ะที่เธอบอกอยากได้อูฟลอยใช่ป่ะ
แอลลี่ ใช่
โอเคงั้นเราโปรโมทอูฟลอยเลยครับใช้20โก เป็นค่าจ้างครับ โอเค ไหนดูซิ เอาละฮะหลังจากที่ decoration your village would enjoy they will increase ฮะโอ้ยพอให้นู้นให้นี่ก็จะเอาอันนู้นจะเอาอันนี้อยากได้บ้านที่ดีขึ้นอยากตกแต่งบ้านอยากได้ป้ายเส้นทางอยากได้รั้ว
<laughs> ใจเย็น
เอาไง
เอาไปทำไมอะ
ก็เป็นความสุขไงคือในหมู่บ้านอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของการตกแต่งบ้านของตัวเองด้วยเพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยเหมือนเราอยู่บ้านแล้วก็อยากมีพื้นที่สวยๆใช่ไหม
อ่า
แล้วแบบอยากให้มีป้ายบอกทางด้วยว่าทางนี้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันน่าทำไหมมันก็น่าทำแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เหมาะอะดิ โอเคตอนนี้เรามี รายชื่อคนที่ถูกโปรโมทขึ้นไปแล้ว1ท่านนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ promoting this villager would optimize their current job productivity อ๋อก็คือถ้าเราโปรโมทคนทำขนมปังจะทำให้คุณภาพของเขาดีขึ้น product ดีขึ้นเอาไหม
เอาดิ
แล้วคนก่อสร้างเขาจะไม่เนี่ยไม่น้อยใจอ่ะไม่หรอมั้ง
ปล่อยเข้าไป
อ้าว โอเค
โอ้พอแล้ว หมดเลยเหรอ
เอาไม่รู้อ่ะก็นึกว่าเธอให้เขาใส่หมดเลยเขาก็จัดเต็มเลยอ่ะ จัดแบบไม่ยั้งเลยเมื่อกี้
Oh my god
มีคนมาใหม่อีกแล้วอ่ะ เอาไงดี <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เราพอแค่นี้กันก่อนดีไหมวันนี้หัวระเบิดมากๆเลยครับแบบโอ๊ย มันก็ ยากมันก็ง่ายมันก็สนุกมันนะ
มันก็ต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเวลา
ถ้ามัน ใช่โอ้ยโอเคฮะ
อยากรู้ว่ามีคนเล่นไปบ้างยังน่าจะแบบ
ไม่รู้ว่ามีคนดูของเราเล่นไปบ้างยังนะครับสำหรับเกม Foundation ถ้าเกิดว่าเล่นไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงสนุกไหมบริหารกันเป็นยังไงแล้วบ้างดีกว่าเราเยอะมากน้อยแค่ไหนนะฮะมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย